ยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีงานประเพณีชักพระ ปัตตานีโคกโพ งานแห่งความสุข สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่มาเป็นร้อยปี
ประเพณีการลากเรือพระ ในสมัยก่อนนี้เราจะได้เห็น คนแก่ๆปูผ้าขาวหน้าบ้านถ้ามีเรือพระลากพลานหน้าบ้านนี่ซึ่งว่าเป็นมงคล เป็นสิ่งที่เราควรจะเก็บเอาไว้และก็คงเอาไว้ในปัจจุบัน
เสียงกลองดังก้องไปทั่วท้องถิ่นผู้คนพร้อมเพรียงมาร่วมสร้างศรัทธาโคมไม้ตั้งมั่นตกแต่งด้วยบุษบสง่ากระดาษลายบทวิจิตรงามตาระยิบระยับ ธงโบกสะบัดริ้วสีสดใส ชุมชนร่วมใจประดับเรือพระงาม
ช่างจะเก่งหรือไม่เก่ง คืออยู่การเขียนแบบครั้งแรก
ผ่านล้อเคลื่อนช้าผ่านถนนกลางยามนำพระพุทธรูปคู่ชุมชนออกสู่สายตา โอเรือพระโคโพกงามดังแสงสุริยาร้อนใจศรัทธาศรัทธาจากประชาเสียงโห่กองฟ้า ร่วมแรงศรัทธา ทุกปีเดือน11ส่งบุญสู่สวรรค์
ตามโบราณเขาบอกว่าทุกโลก
งานบุญนี้ยังยืนยงคู่คนโคโพ
พบสวรรค์ พบมนุษย์
รุ่นสู่รุ่นสร้างต่อเติมแรงศรัทธา
นรก ก็เขาจะเปิดหมดเปิดทั้งสามโลก
เรือพระเคลื่อนผ่านเสียงกลองกังวานดังมาจารึกตำนานงดงามสืบไว้คู่แผ่นดิน
เพื่อจะให้ชาวพุทธได้ ชมความงาม ของพระพุทธเจ้าที่เสด็จลงจาก ชั้นดาวดึงส์
งานบุญนี้ยังยืนยงคู่คนโคโพ รุ่นสู่รุ่นสร้างต่อ เติมแรงศรัทธา
กิจกรรมดีๆนี้เพื่อพี่น้อง
เรือพระเคลื่อนผ่าน
โคกโพในจังหวัดปัตตานี
เสียงกลองกังวานดังมา
เพื่อ สืบสาน
จารึกตำนานงดงาม
รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ที่สืบต่อกันมายาวนาน
สืบไว้คู่
และเป็นวันมหัศจรรย์ที่ทุกท่านมาแล้วรับ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์รับสิ่งดีงามรวมทั้งได้สืบสาน รักษาประเพณีอันดีงามซึ่งมีมาแต่โบราณเชิญมาที่ โคกโพปัตตานีครับ
เสียงกลองก้องไกลสะท้อนใจ แสงทองส่องขบวนเรือพนมพระ ผู้คนพร้อมเพรียงรวมพลังศรัทธา ตำนานฟื้นฟูคู่บ้านเมือง 100 กว่าปีผ่านกาลเวลา ภูมิปัญญาแห่งปัตตานี งดงามดังแสงสี ชักพระนี้ศรัทธาไม่ลืม โอ้ เรือพนมพระ งดงามกลางฟ้าไกล โอ้ ศรัทธาส่องประกายสืบเนิ่นนานไกล ตื่นตาตื่นใจยิ่งใหญ่แห่งปี ประเพณีชักพระโคกโพธิ์ โอ้ ศรัทธาไทยไทย
เสียงกลองสะท้อนก้องรับขบวน ผู้คนพร้อมมวลรวมใจเป็นหนึ่ง บุญกุศลหลั่งไหลดุจสายน้ำ
ตำนานยังคงอยู่ มิอาจเลือนหาย โอ้ เรือพนมพระ งามดังสุริยัน โอ้ ศรัทธาสืบสานร่วมจันทร์ชั่วกาลนิรันดร์ รวมกันชักพระแห่งปัตตานี งานบุญนี้จะคงอยู่คู่ฟ้าแผ่นดิน เสียงกลองดังก้องไปทั่วท้องถิ่น ผู้คนพร้อมเพรียงมาร่วมสร้างศรัทธา โคมไม้ตั้งมั่นตกแต่งด้วยบุษบกสง่า กระดาษและโนตกวิจิตรงามตาระยิบระยับ ธงโบกสะบัดริ้วสีสดใส ชุมชนรวมใจประดับเรือพระงาม พาล้อเคลื่อนช้าผ่านถนนกลางยามนำพระพุทธรูปคู่ชุมชนออกสู่สายตา โอ้ เรือพระโคกโพธิ์ งามดังแสงสุริยา รวมใจศรัทธา ศรัทธาจากประชา เสียงโห่ก้องฟ้า รวมแรงศรัทธาทุกปีเดือน 11 ส่งบุญสู่สวรรค์ ประเพณีนี้ยังยืนยง คู่คนโคกโพธิ์ รุ่นสู่รุ่นสานต่อเติมแรงศรัทธา เรือพระเคลื่อนผ่านเสียงกลองกังวานดังมา จารึกตำนานงดงาม สืบไว้คู่แผ่นดิน ประเพณีนี้ยังยืนยง คู่คนโคกโพธิ์ รุ่นสู่รุ่นสานต่อ เติมแรงศรัทธา เรือพระเคลื่อนผ่านเสียงกลองกังวานดังมา จารึกตำนานงดงาม สืบไว้คู่แผ่นดิน